นี่นะนี่ตามมา นี่ตามมา นี่แหละมาแล้ว
ฝืด เห็นหางแล้ว เฮ้ย เอ้า
มาเดี๋ยวถึงแล้ว
ไปครับ
คันเฮียนั่นเนี่ยชิบหายแล้วกู
คันนี้
คันโปรโมทด้วย คันโปรโมทฮะ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยโอ้โหไม่ไหวแล้วโอ้โชว์หน้าหน่อย
โอ้ยปลาทีพามันตกง่ายครับ
ครับ คุณทัน พูดอะไรกับผมหน่อย คุณทันครับพูดอะไรกับผมหน่อย
มาไงก็ไม่รู้นะ <laughs> นี่ครับอย่าดูถูกนะเบ็ดตัวละ9 บาทนะอยู่นี่
ค่อยอยากตกใช่ไหม
โอ้ไม่อยากตกกับปลาช่อนเหม็นข้าว
กติกาคือได้ปลาช่อนคือชนะ
ขวัญเจี๊ยบ
คำเตือนก่อนดูช่องเฮียเฮียเฮียรายการนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและภาษาอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับเด็กๆทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
เฮียเฮียเฮีย
สวัสดีครับโอ้โหติดเลย มารยาทสวัสดีครับนะฮะ นี่วันนี้มาหลายคนครับผม นี่วันนี้นะ รวมตัวรวมแก๊งดีกว่าครบเลยน่าจะครบหมดเลยนะ กี่คนวะ8 8 9ด้วยเพราะมีเต็งหนึ่งอีกคนนึง special พิเศษ
เราเลยไปที่ไหนวันนี้ไปที่ไหน
เฮ้ยเอาเหรอ
มานี่
ไปไพลอตครับไพลอตฉะเชิงเทรา
ไม่ไกลเท่าไหร่
อะไร
ไม่ไกลเท่าไหร่
เอาละ
นะแน่
เจอแน่นอนเทพาแต่ว่าไอเซฟน่าจะตกไม่ได้เพราะคนไม่มีความสามารถอาจจะตกไม่ได้นะ แรงโก้ประจำทีมครับ สวัสดีครับผมแรงโก้
สวัสดีครับผมแรงโก้
โอเคเดี๋ยว เดินทาง
เฮียเฮียเฮีย
นี่นะครับมาถึงแล้วนะครับมาถึงหมายเด็ดของเรา ไม่ครับผมเขาเรียกว่าตกหน้าดินของจริง นี่ ตกหน้าดินของจริงนะครับที่เขาถ่ายกันตกในน้ำอ่ะโกหก นี่ตรงหน้าดินต้องเป็นอย่างนี้
ดินแข็งโป๊ก
เนี่ย ตกทีได้เป็นก้อนน่ะ ไปเราเล่นอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้นี่เรามาถึงรอบบ่อแล้วครับบ่อไพลอตมีหลายบ่อมีหลายบ่อเดี๋ยวค่อยๆตามกันไป เดี๋ยวค่อยๆตามไปดูถ้าวันนี้ไอเซฟตกเทพาไม่ได้ก็จะปล่อยให้มันตกไม่ได้ ต้องตกด้วยตัวเองเท่านั้นไม่มีใครตกให้เสียใจด้วยน้องครับพี่เลโก้
เฮียเฮียเฮีย
ลมไอ้สัตว์ นี่เห็นนะนี่ตามมา
นี่ตามมา นี่แหละมาแล้ว
อันคุณเวทเท่าไหร่น่ะ
8:20
เดี๋ยวรู้เลย
เนี่ยเริ่มโชว์ตัวแล้วเดี๋ยวมันเริ่มโชว์ตัวแล้ว
ไปได้ดอมไปแล้ว คิดว่าปลาชนิดไหนครับ
เทพาครับ ว้าว หมดรับน้องอีกแล้ว
ฝืดฝืด อย่าหลุดนะ แน่นอนนะ เห็นหางแล้ว วูมเลย นี่มาแล้วมาแล้ว เยอะอยู่นู่น
ใครก็ได้หยิบครีมมาคนหนึ่ง
เค็มเค็ม เฮ้ยดอมวะ ไม่มีสวิงก็จะขึ้นยังไงเนี่ย
ตัวหนาวเบื้องเลยอ่ะ มาปลดในน้ำเลย
โอ้ย นี่เหรอเทพา ดอมขึ้นไงดอม
ว่าแล้วไม่ได้เกี่ยวปากแน่ๆ
Nope.
จานปลดเลย จานปลดเลย
เดี๋ยวหาง เบานะ ลองสะบัดลองปอนลองปล่อยหาง
จับการตะเบ็ด
เฮ้ยปลาทุดไอ้เหี้ย
ไม่อย่างนั้นจับการเลย รีลีส
เห็นตัวอยู่หน่อย มาแล้ว
พอเถอะไปแล้ว ไม่เอาแล้ว
ไม่ได้เกี่ยวปากอะ
เอาก็ดีเปล่า
เกี่ยวหางอะ
เกี่ยวหาง
เฮียเฮียเฮีย
ตุ๊บไหม
5 minutes later.
เฮ้ย เอ้า
มาเดี๋ยวถึงแล้ว
เฮ้ย เอา
ปล่อยไปตัวเล็ก
ยังไงตะกี้
โหหนัก ลั่นอ่ะคันดังแก๊บเลยโอ้โหเมื่อกี้รู้สึกได้เลยว่าโยกถึงนี่เลยวันไม่เข้าเฉยอ่ะเบ็ดง้างมั้ยเนี่ย ง้างจริงด้วย เดี๋ยวเปลี่ยนเบ็ดกัน เปลี่ยนเบ็ดใหญ่กว่านี้กัน
เฮียเฮียเฮีย
อะไรวะนะ เธอคุณทำอะไรครับ
คันเฮียนั่นเนี่ยชิบหายแล้วกู
คันเฮีย
คันโปรโมทด้วย คันโปรโมทฮะ แล้วไฟอัดเอาไฟอัด ปัดม้วนก่อนเดี๋ยวนะ
โอเคโอ้โหอ๋ออย่างนี้นี่เอง
คันเบรกหน่อยคันเบรกหน่อย พอ
วันแล้วก็ออกแล้วแล้วก็ปัดไปเลยอะ งงเลยอะ
โอ้โหเลย นี่โอ้โหโคตรใหญ่
โคตรใหญ่
จานเซฟจานเซฟ เป็นไงครับผลงาน
โอ้เศร้าเหรอถึงใหญ่ๆแต่ผมก็เศร้าครับ
เพราะอะไรครับ โอ้ดูหาง
ดูหางมัน
เฮ้จานเซฟ
เรื่องจากคันที่หักในคลิปนะครับก็อันเนี้ยมันก็เป็นวิทยาทานว่าให้คนดูหลายๆแบบว่าการหักของคันเนี่ยมันก็บางทีการใช้งานเนี่ยอย่างรอบล่าสุดเนี่ยที่หักเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยสิ่งที่ผมเห็นนะคือตัวกล้องมันอัดไม่ทันตอนวัด น้องมันอาจจะวัดแรงไปหน่อยวัดแรงแบบเวอร์เกินนะครับก็คือปลามันค่อนข้างใหญ่และปลาเนี่ยตัวข้างล่างเนี่ยที่มันได้เนี่ยคือปลาอะไรปลาบึก บึกมันใหญ่มาก 30-40 โลนะครับ ง่ายๆเลยก็คือคันหักเนี่ยมัน เกิดจากการวัดนะครับมันเลยหักนะครับอันนี้คือเขาเรียกใช้แรงไปหน่อย นะครับแค่นั้นแหละ แต่อันเนี้ยเขาแหละมันจะโทษคันไม่ได้คืออันเนี้ยต้องโทษคน นะครับอันนี้หักเพราะคน ไม่ใช่หักเพราะคัน นะครับไอแรงโก้
เฮียเฮียเฮีย
พี่ช็อกไอ้ปานินนี่
โอ้โหตามมาเลย
เข้าปากเลยพี่
นี่ครับ ไอ้เซฟมึงดูไอ้เซฟ
ดูพี่ดู เล็กใหญ่นับหมดครับ เล็กใหญ่นับหมด
เลยปานิน
ขอโทษ
หือ กูหน้าให้จานเซฟ
คุณตกยังไงคันหักนี่ดูตัวเขาใหญ่มากเลยเนี่ยเห็นไหมเขายังไม่เห็นคันหักเลยแรงโก้นะครับแรงโก้เมื่อเช้านะครับทำคันหักนะครับก็เลยเสียความมั่นใจนะครับตอนนี้ครับเมียเขาก็
กูหน้าให้ครับ
กู้หน้าให้แล้วนะครับนี่ครับโอ้โหต้องสุดยอดเลยครับนะ
เนี่ย
เซฟมันโหล
เอ๊
นี่จับคลิปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
One hour later.
ได้อีกแล้ว เป็นไงครับจานเซฟ
โอ้ยอมครับ
ยอมอย่างนี้ ไป เป็นไง
ครับผมสุดยอดครับ
ยอมไหม
ยอมครับ
เข้าทีมเลย Fishing Go
ผมนั่งกินข้าว10 นาที
กินเฉย
สองทีรวด
สองทีรวดเลยครับ
เนี่ยของจริง
เราเข้าทีมเลยครับ
เออเนี่ยไล่เซฟออกไล่เซฟออกแล้วก็รับสูตรแทนสู้สู้ สู้ได้เข้าแก๊งแล้วเดี๋ยวมันขาดอีกที่หนึ่งก็เดี๋ยวตัดไอเซฟออกไปไอเซฟมึงสู้แฟนมึงให้ได้ก่อน คันไม่หักด้วยนะ ลอกเซินเจิ้น เอาไม่เซินเจิ้นซื้อร้านกู
เฮียเฮียเฮีย
โดนแล้วครับ โอ้ย
โอเค
โอ้ดู เกี่ยวหางโอ้ตัวนี้อ้วนจริงครับใหญ่จริงครับ กลัวน้อยหน้าครับกลัวน้อยหน้า
กลัวน้อยหน้าไงพี่
โอเซฟครับโดนแล้วครับหลังจากที่เมื่อเช้าคันหักไปครับ
หนึ่งแต้มครับ
ของแค่ปล่อยทิ้ง เหม็นข้าวว่าเหม็นข้าว
เหม็นครับ
ดมมือดมมือเหม็น
เหม็นข้าว
เอาให้ได้เอาให้ได้
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยโอ้โหไม่ไหวแล้วโอ้โชว์หน้าหน่อย
โอ้ยปลาทีพามันตกง่ายครับ น้องๆปลาเทพาตกกันแบบนี้ไม่ใช่วัดรูด เอาลอดล่าง
ทำไมเขาต้องมาแบบผ่านผมด้วยอ่ะเออคือเหมือนแบบ
ก็ขิง
ไม่ใช่อ๋อจะขิงหูนิสัยดูดิดูคนนิสัยนะครับเดี๋ยวได้เดี๋ยวโดนแกล้งแน่ นี่ดูโฉมหน้าของปลาเข้าตอนะครับ
ยัง
เข้าตอไปแล้วอดแล้ว
โปรเบียร์เฉิดฉายแล้วครับคลิปนี้
โอ้แอคเลยอ่ะ
ไม่ตกหรอกปลาเล็กอ่ะ
อันนี้
เปลี่ยน tag team
เปลี่ยนคนแสดงไม่นับแล้ว ตกสองคนไม่ได้
ให้มันหลังดูให้มันยังดู
มีแรงหน่อยมีแรงหน่อย
ไปสู้ต่อไป นี่ครับ คุณทัน พูดอะไรกับผมหน่อยคุณทันครับพูดอะไรกับผมหน่อย
มาไงก็ไม่รู้นะ
นี่ กิโลครับกิโลครับ
เอา12 ปอนด์นะ
10 บวกกับตัวนี้
เอาไม่ถ่ายรูป
สุดยอด
นี่ครับอย่าดูถูกนะเบ็ดตัวละ9 บาทนะอยู่นี่
กระบี่อยู่ที่ใจใช่ไหมครับ
โอเค
ตัวไทยดอม มาจากลุ่มน้ำไอซอนไปแล้วโอเค จ่ายทดแรงไปเยอะ
ไม่ออก
ล้างแล้วขาดคือขาดหักไปเลย
มาแล้วมาแล้ว
ช็อกแล้วถึงช็อกแล้ว
ดึงไอเบียงงัดไว้
โอ้โห
เชื่อกูยัง เชื่อกูยัง
ไหนปาก
ไอ้ตัดปาก
ปลาที่พามันตกง่ายครับ
จับหัวจับปาก นั่นแหละ
โอ้ย โอ้นี่
ไป
ให้เครดิตโปรตายนะครับคนช่วย
คน
MVP ด้วย
จับไว้ก่อนนะ
ยังมันยังมีแรงอยู่
ได้แล้ว
รองเท้าหลุด
สุดยอดเลย ยอดเลยเดีย
ต้องให้พี่ต่ายช่วย
รวมๆแล้วครึ่งชั่วโมงกว่า
เกี่ยวหลัง
ครับผม
ให้พี่ต่ายช่วย
เป็นไง
สุดยอด
สุดยอด
แรงดีคนก็แรงดีรองเท้าหลุดนะดู
เฮียเฮียเฮีย
เฮ้ยมีคนชนะเฉย
เขานัดกันว่าใครได้ปลาช่อนจะชนะนะครับ
โอ้เข้าปากปะเนี่ย
เข้าปากเข้าปากนี่ ของแท้
เหยื่อกู ได้กินครึ่งนึง
เอาไป 0.5 แต้ม
ได้กูได้แต้มฟรีแล้ว
ครับที่หนึ่งได้อะไรเนี่ยที่หนึ่งได้อะไรครับ
ให้ห้าเลยให้ห้าให้ห้า
ที่ไหน ดอมเอ้ย มาแล้วเห็นหางโดยโด
เยี่ยมโอ้ เฮ้ยอันนั้นกลับมาแล้ว
เปิดไม่อยากไปใช้นะ
โบก้าอยู่แถวนี้เนี่ย
บล็อกบล็อก
ได้อยู่แล้ว
โอเค
ตาดำ
อ้าวใครตกเนี่ย
เฮ้ยเอ้าคนขึ้นก็ต้องคนตกสิเอ้าเฮ้ยแล้วกูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย เอ้า
นั่นสิ
ไอ้ทัน
สุดยอด
ขอบคุณมากที่ดึงปลาขึ้นมาให้ ขอบคุณจริงๆอยู่ดีๆกูเป็นคนตกได้เฉยเลยอ่ะ
ยอดครับ
ขอบใจจริง
เฮ้ยอย่าผมได้ 0.5 แต้ม
เอาไป
เอาไปไม่เป็นไร
ติด
ใครเนี่ย
ให้เต็งหนึ่งต่อยพุงเลย
ก็ต่อยภูมิตายเลยนะ
ทำไมต้องไปบอลนู้นนะพี่
ให้มันกินกันเองไง
เฮ้ยหางแดงๆวะ ปรากฏนะ ปรากฏ
หนวดก็ไม่มีพิษเท่มีแต่เงี้ยงมัน
เออเงี้ยงอ๋อเงี้ยงมันมีพิษใช่ไหมไม่ใช่หนวดมันเหรอ
มันก็ไม่มีพิษ
หมวดนะกู อ๋อ ปรากฏ
เกี่ยวหางพี่
เกี่ยวหาง
นับดีไหม เซฟเป็นไงครับตัวนี้ เยอะกี่นาที
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ตีตามผมไปงั้นแหละพี่ ผมตีเปิดทางก่อน
อ๋อ เอาแล้วครับจานหนุ่มโดนแล้ว
โอเค
ใหญ่ไหมครับ
โลครึ่งแล้วมั้งตัวเนี้ย
โอ้โหมาแล้ว เอาจานหนุ่มได้ปลาเกม โอ้โหไง
เหม็นคาวไหน นี่ ดูสีปลายานด้วยยังไง
จี๊ดจี๊ด
แตงโมเต็มเบ้าครับ ของแท้
ไม่ค่อยอยากตกใช่ไหม
โอ้ไม่อยากตกกับปลาช่อนเหม็นคาว
กติกาคือได้ปลาช่อนคือชนะ
ขวัญเจี๊ยบ
ได้ปลาช่อนคนที่สองอ้าว พี่เต็งหนึ่งได้ปลาครับ นักบุญครับนักบุญ
ตกปลาไม่ได้ปลาไม่ได้อยู่กับปลาชีวิต ทำบาปไม่ขึ้นจริงๆ ตัวใหญ่ปะตัวใหญ่ปะใส่ลังใส่ลัง
ใส่ลังใส่ลัง
น้ำแข็งไว้
เฮียเฮียเฮีย
พอดีวันนี้ผมอะ แหว วันนี้นะครับเราบอกว่าใครได้ช่อนนะครับเป็นแชมป์นะครับมีถึง2คนนะครับ ได้เลยครับ ไหนครับอ้าว
ได้ตัวเดียว
ไม่มีแล้ว
อะไรอ่ะคนนี้ใคร
แชมป์ว่าวครับ
นี่คนนี้
แชมป์ว่าวครับ
ตัวเดียว
ได้คนแรกแต่ตัวเดียวครับ
ครับ จานหนุ่ม MVP คนเก่งเขาไม่พูดใช่ไหมพี่ต่าย
ผม6ตัวครึ่ง
ชนะแล้ว
ผมได้ครึ่ง6ตัวครึ่ง
6ตัวครึ่งเลย
มีครึ่งด้วย
มีแรงหน่อยมีแรงหน่อย
ครึ่งหนึ่งไงพี่
แต่ว่าปลา
ได้ครึ่งเดียว
ใช่ปลาบึก
นี่
ปลาบึก
ตื่นตื่นตื่น
โอ้ย
พูดอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ผมไม่พูดเยอะ
อ๋อ
ไม่พูดเยอะ
มีอยู่
วันนี้แลงโก้เป็นไงครับแลงโก้ติดลบไหมครับ
ติดลบ
เป็นไง
ติดลบ
วันนี้ทำอะไรบ้างอ่ะทำอะไรคันหัก
คันหักครับ
คันหัก
เหยื่อขาดครับ
เหยื่อขาดขาดซะไปหมด อ๋อแจกเป็นวันนี้เป็นสายบุญสายบุญวันนี้ติดลบไปเยอะเลยนะครับไม่ได้ลบเรื่องปลานะครับแต่ลบเรื่องว่าหายไปหลายพัน คนนี้นะครับได้เป็นสมาชิกแก๊งคนล่าสุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวตัดพี่เทปออกครับเพราะว่าวันนี้ ทำหลายอย่างเลยครับติดลบไปหมดวันนี้
ผมเป็นนักไอ้นี่ทรัพยากรเก็บขยะ
อ๋อพี่เป็นเทศบาลใช่ไหมครับ
ใช่เก็บถุงอย่างเดียวเก่าเก็บของเก่า
อ๋อ
เผื่อได้ของดี
นักบุญครับ
อันนี้ปกติไม่ค่อยพลาดนะครับปกติไม่ค่อยพลาด
ไม่จริง ๆมันไอ้นี่ คือแม่ก็ไม่ได้อยากว่าหรอก ก็คือ ง่วงนอนไงอย่างก็กลัวปลาเขาตายด้วย
อ๋อ
ก็เลย พอประมาณพอเอาแค่รู้ว่าเอ้ยปวดแขนเป็นอย่างนี้นะเออแค่นั้นพอ
โอเค
เป็นกำลังใจให้ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าผมได้เยอะเยอะกว่าคนอื่นแน่นอนคลิปนี้ผมแค่แบบปล่อยให้คนอื่นเขาตกไปให้เขามีความสุขไงเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมมีความสุข
เราพามานะ
แน่นอน
โอเคครับ